สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูสมพิษนักรบนะคะ วิชาภาษาไทยชั้นป หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนกันในหนังสือภาษาพาที เรียนบทที่เก้าแล้วนะคะลูก ถึงบทที่เก้าแล้ว เรื่องอะไรคะ เกือบไป จำได้ไหมคะ นักเรียนเรามาเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เหมือนทุกบทที่เราเรียนมานะคะ เราจะเริ่มที่รู้จักคำนำเรื่อง คำแรกนะคะ เกาะ นักเรียนลองอ่านสิคะ เกาะ เวลาสะกดก็คือกออเกาะ นะคะ คำต่อไป ขวาง เวลาสะกดก็ขอวออางอ ขวาง ขอวออางอ ขวาง นะคะ คำต่อไปอ่านว่าขี่ เวลาสะกดก็สะกดว่า ขออี ขี่ไม่เอก ขี่ คำต่อไปนะคะ ต้นไม้ สะกดว่า ตอโอนอตนไม่โท ต้น มอไอไม่ไม่โท ไม้ ต้นไม้ คำต่อไปนะคะ แผ่แม่เบี้ย เวลาสะกดก็คือผอแอ แผ่ไม่เอก แผ่ มอแอแม่ไม่เอก แม่ บอเอียเบียไม่โทเบี้ย แผ่แม่เบี้ย คำสุดท้ายสำหรับหน้านี้นะคะ ฝน สะกดว่า ฟอโอนอ ฝน ฟอโอนอ ฝน เรามาอ่านหน้าต่อไปเลยนะลูก คำต่อไป ป่า เวลาสะกดก็คือปออาปาไม่เอก ป่า คำต่อไปตก สะกดว่าตอโอกอตก คำต่อไป แกว่ง เวลาเราสะกดเราก็จะสะกดว่ากอวอแองอ แกว่งไม่เอก แกว่ง คำต่อไป ถนน ถอนอโอนอ ถนน ถอนอโอนอ ถนน คำต่อไปนะคะ ลาก ลออากอลาก ลออากอลาก ทีนี้คำในกรอบสี่เหลี่ยมนี่เราจะอ่านเป็นคำกันไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว งู นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยลูก งู ขอ ขอ เพื่อ เพื่อ ฝ่าย ฝ่าย อีก อีก ขึ้นบรรทัดใหม่นะลูก ถึง ถึง ยืน ยืน ถูก ถูก สอง สอง เลื้อย เลื้อย เกือบ เกือบ เงียบ เงียบ ล้ม ล้ม กัด กัด กับ กับ หัน หัน นั่น นั่น เร็ว เร็ว ช่วย ช่วย ด้วย ด้วย หนัก หนัก จูจู มีไม้ยมกเราจะอ่านซ้ำนะคะ จูจู อ่านเป็นสองคำนะคะลูก สีดำ สีดำ อะไร อะไร ตกใจ ตกใจ ตัวแข็ง ตัวแข็ง เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ตลอด ตลอด คำต่อไปนะคะ น่ากลัว น่ากลัว ขึ้นบรรทัดใหม่ลูก ทางลัด ทางลัด คำต่อไป ทั้งหมด ทั้งหมด ต่อไปนะคะ น่าสงสาร น่าสงสาร ขึ้นบรรทัดใหม่นะลูก พลายมะค่า พลายมะค่า พลายมะปิน พลายมะปิน จบลงแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านคำและสะกดคำรู้จักคำนำเรื่องบทที่เก้าเรื่องเกือบไป เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ และนักเรียนจะได้เก่ง แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียนในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย